เฮ้ย เสกเหรอ
มาว่ะ สิ่งที่มึงต้องการ
เฮีย เฮ้ย
มาครับกับ BT08 เลขคิวยังเขียนติดอยู่เลย ได้มาจากงานในคลิปที่แล้วนะ พี่เขาเลือกให้ กล่องที่แล้วได้เสกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ขอแก้มือกล่องนี้หน่อยละกัน เอาดาบมาเปิดกล่องแล้วเนี่ย ต้องมาแล้วไหม Excalibur น่ะ ใครอยากรู้มีเสกอะไรในแพ็คนี้ดูคลิปที่แล้วเลยนะ คลิปนี้ขอลุยเลยละกัน มา
โอ้ไม่เหมือนกันเลยขึ้นมาแบบนี้ โอ้ว้าวแล้ว อุ้ย
นี่ทำไม
การใหม่
ว้าว
โอ้ อุ้ยตัวใหม่ โอ้
เฮ้ยว้าว
โอเค อุ้ย มันถูก อันนี้มาสิ่งที่ต้องการ
เหี้ยเฮ้ยเป็นอะไร
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้คาดไม่ถึงจริง เห็นขาวๆไอเราก็นึกว่า Excalibur
เฮ้ยยังไม่ได้
เฮ้ย
สองซองสุดท้ายแล้วเปิดทีเดียวเลยละกัน Excalibur มาหน่อยเถอะ
โอ้ย